สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลอีกหนึ่งครั้งพร้อมแนวทางฟุตบอลคัดเน้นๆให้ทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้นะครับผมก็เป็นบอลยูโรกันเลยนะครับผมเป็นคู่สวีเดนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเบลเยียมนั่นเองนะครับสวีเดนกับเบลเยียมนะผมเจอกันมา สอง ครั้งก็เป็นทางเบลเยียมชนะทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ และ หนึ่งศูนย์ เท่ากับว่า head to head เนี่ยต้องพูดตามตรงว่าเบลเยียมข่มยับเลยนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มของทางสวีเดนนะครับผมในปีนี้แค่เฉพาะปีนี้นะครับผมก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่น สอง นัดหลังสุดก็ชนะหมดเลยนะผมชนะทางไอร์แลนด์มาได้นะผมและชนะทางฟินแลนด์มาได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ และ สองหนึ่ง นั่นเองนะครับกลับกันนะผมกับเบลเยียมที่ฟอร์มถามว่าในปีนี้เขายังไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะผมแต่ถ้ามองในเรื่องบอลโลกเนี่ยเขาดันไปเสมอโครเอเชียนะครับผมแล้วก็แพ้ไปนะครับผมก็พูดตามตรงแล้วเบลเยียมก็มาตรฐานโดยรวมเขาก็มันมันมันมีมาตรฐานในเรื่องเกมกองกลางที่ดีนะครับผมแต่แนวรุกก็ยังขาดหายไปนะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องความพร้อมนักเตะก็ต้องพูดตามตรงว่าวันนี้กลับมาพร้อมนะผมถามว่าลูกากูจะเบ่งร่างทองได้ไหมก็แอบดูยากนิดนึงแต่ถ้ามองฟอร์มโดยรวมก็ต้องมองตามตรงว่าเบลเยียมยังไงก็ต้องชนะได้แน่นอนนะผมตอนนี้ขอมองไปที่เบลเยียมได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมไปจัดให้นะครับผมก็เป็นบอลลาลิก้าสเปนสองนะครับผมเป็นคู่คาตาเกน่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางลูโก้นั่นเองนะครับคาตาเกน่านะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนทางลูโก้ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการยังไม่ชนะใครเลยนะผมเสมอไปสามแพ้ไปสองนะผมถือว่าย่ำแย่มากและถ้าให้พูดถึงเรื่องฟอร์มไปเยือนนะผมก็ใช้คำว่าแปดนัดติดต่อกันแล้วนะผมแพ้ไปถึงหกและเสมอไปเพียงแค่สองฟอร์มถือว่าย่ำแย่อย่างมากกลับกันนะครับผมกับฟอร์มในบ้านของทางคาตาเกน่านะผมห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะผมก็ถ้าพูดตามตรงแล้วฟอร์มแย่ดูทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ถ้ามองเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมาก็ต้องพูดตามตรงว่าใครเป็นเจ้าบ้านส่วนมากก็จะชนะไปนะผมและวันนี้คาตาเกน่าเล่นในบ้านถามว่าจะจบลูโก้ได้ไหมก็มีโอกาสสูงมากเพราะฟอร์มลูโก้แย่มากๆนั่นนี้ผมเลยมองว่าคาตาเกน่าจบได้แน่นอนให้จิ้มไปที่คาตาเกน่าได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะผมเป็นคู่ฟินฮาร์ฟเจอคมลัมเบอร์นะครับผมฟินฮาร์ฟนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการนะผมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปสองและแพ้ไปสองฟอร์มถือว่าย่ำแย่อย่างมากนะผมและฟอร์มในบ้านอย่างเดียวห้านัดหลังสุดทุกรายการเขาไม่ชนะใครเลยนะผมเสมอไปสองและแพ้ไปสามนะครับกลับกันนะผมกับลัมเบอร์ที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งฟอร์มถือว่าโดดเด่นและฟอร์มไปเยือนของทางลัมเบอร์นะผมก็ถือว่าดูโดดเด่นอย่างมากนะผมเจ็ดนัดหลังสุดทุกรายการชนะไปสี่เสมอไปสามไม่เคยแพ้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าฟินฮาร์ฟนะผมฟอร์มย่ำแย่กว่าเยอะนะครับผมและยิ่งในเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมาก็ต้องพูดตามตรงว่าฟินฮาร์ฟนัดล่าสุดบุกไปเยือนลัมเบอร์ชนะมาได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นทางลัมเบอร์บุกไปเยือนทางฟินฮาร์ฟก็ชนะมาได้เหมือนกันเท่ากับว่าใครที่เป็นเจ้าบ้านส่วนมากมักจะโดนนะผมแต่ถ้ามองจริงแล้ววันนี้นะครับผมฟินฮาร์ฟเล่นในบ้านตัวเองก็ยังมีภาษีที่ว่าความเป็นความเก๋ากว่านิดนึงนะผมแต่ถ้าให้มองจริงคู่นี้ผมมองว่าน่าจะมาแพ็กเกมรุกใส่กันอย่างมันแน่นอนอันนี้ให้มองไปที่สกอร์สูงได้ลุ้นกว่าเยอะนะครับผมให้จิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็คัดไปในนี้ทั้งหมดสามคู่นะผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมทางเข้าอยู่หน้าช่องปัดขวาเข้าไปดูได้เลยนะครับผม